สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆ เปลี่ยนยางเอวกางเกงเด็กตัวนี้นะคะ กางเกงตัวนี้นะคะ ลูกค้าเคยเปลี่ยนมาแล้วนะคะ แต่ว่า มีปัญหาคือมันแน่นเกินไปนะคะ เอวเด็กอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ แต่เอวกางเกงตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 16 นิ้วครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอายางเอวเดิมเขาออกมาให้ได้ก่อนนะคะ ราคางานการเปลี่ยนยางเอวนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 40 บาทนะคะ 40 50 นะคะ อยู่ในประมาณนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเอา 60 ก็ได้นะคะ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ การเลาะยางให้เร็วนะคะ มีวิธีก็คือต้องใช้นี่แหละมีดคัตเตอร์นะคะในการเลาะ ถ้าเราเลาะเป็นแล้วนะคะ จะไม่มีการว่าผ้าขาดนะคะ แต่กางเกงตัวเนี้ยมันมีก็คือเขาเคยเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ มันก็จะมีรอยขาดอยู่บ้างตามที่ช่างคนเก่าเขาเลาะมานะคะ อันนี้เราก็ค่อยๆใช้มีดคัตเตอร์นะคะ แงะออก เราจะมาพูดเรื่องการใส่ยางเอวกางเกงเด็กนะคะ กางเกงเด็กเนี่ย เด็กบางคนน่ะเขาจะไม่ใส่กางเกงยางยืดที่มีความแน่นเอวเลยนะคะ อย่างยกตัวอย่างบางคนรอบเอวอยู่ที่ 20 นิ้ว บางคนเขาก็ต้องใส่ยางที่ 20 นิ้วเลยก็มีนะคะ อยู่ที่ความยืดหยุ่นของยางที่เราใส่ด้วยนะคะ อย่างตัวเนี้ย เอวเด็กนะคะอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ เราจะตัดยางอยู่แค่ประมาณ 18 นิ้วนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ สมมุติกระติกน้ำนี้เป็นเอวคนใส่นะคะ เราก็ เอายางที่เราจะใส่นะคะ มาดึงยืดรอบเอวนะคะ จะเป็นเอวคนโตหรือเอวเด็กก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แน่นแค่ไหนก็คือพอแค่นั้นนะคะ ก็คือวิธีง่ายๆนะคะ คืออันนี้ แต่ถ้าเป็นการคำนวณก็จะ ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าบางคน ชอบใส่ไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เราจะตัดยางอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ บางคนชอบใส่แน่น บางคนชอบใส่หลวมนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ลูกค้านะคะ การใส่ยางยืด แล้วยิ่งเป็นเด็กนะคะ ยิ่งสำคัญนะคะ ตีนผีที่เราจะใช้ทำเย็บยางนะคะ เราจะใช้เป็นตีนผีข้างเดียวที่หันหน้าเข้าหาจักรนะคะ ตีนผีข้างเดียวมันจะมีสองฝั่งนะคะ ข้างซ้ายกับข้างขวา จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการต่อยางที่เราตัดมานะคะ เราจะใช้วิธีเย็บห่อนะคะ เย็บห่อยางก็คือตอนเย็บขั้นตอนนี้เราจะไม่เหยียบยางนะคะ เข็มที่เราใช้นะคะเป็นเข็มเบอร์ 13 เราใช้ด้ายมันใส่ในกระสวยนะคะ หรือจะใส่ด้านบนก็ได้ใส่แค่ฝั่งเดียวนะคะ เพราะว่าด้ายมันมันเป็นด้ายที่ค่อนข้างจะใช้ยากนะคะ มันจะขาดง่าย ก็คือมันจะก่อนง่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นด้ายที่เส้นแข็งและก็เหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกใส่ด้ายมันก็ใส่ได้ในกระสวยหรือว่าใส่ด้านบนแค่ฝั่งเดียวนะคะ ถ้าอย่างสมมุติเราใส่ในกระสวยด้านบนเราก็ต้องเป็นด้ายธรรมดานะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆถามเราว่าใส่คู่กันได้ไหม ใส่ได้นะคะ เพียงแต่มันจะเย็บยากนะคะ การห่อนะคะ เราก็วิ่งโดยรอบค่อยๆไล่ยางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรายังไม่เหยียบยางนะคะ พอเราห่อสำเร็จแล้วเราก็จะมาเฉลี่ยยางโดยรอบให้เท่ากัน
I could be sad.
ต้องแบ่งอย่างนี้นะคะ แบ่งเนี่ยตรงนี้ให้เท่ากันนะคะ
But I might peel you back until I find
พอเท่ากันแล้วนะคะ เราก็
take so
วิ่งกลางนะคะ การวิ่งยางเนี่ยมือเราจะต้องดึงทั้งบนและล่างนะคะ ตอนที่วิ่งเนี่ยห้ามปล่อยมือนะคะ ไม่งั้นเข็มจะหักได้นะคะ
Going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ การเปลี่ยนยางเอวกางเกงเด็ก วัดสอบดูก็ได้นะคะ ว่าเราได้เอวที่เราโอเคไหมนะคะ
Everything I gave you, squeeze it.
นี่นะคะ เราก็จะได้เอวอยู่ที่ 18 นิ้วนิดๆนะคะ เกือบ 19 นิ้วแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ การเปลี่ยนยางเอวกางเกงเด็ก